สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สุขุสุขคนครับผม มาพ้อกับวัน JO1 Official คือเก่าละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นำแน่เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็มีเรื่องมาเล่ามาบอกพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับ เกี่ยวกับอีหล่าเฮาเกี่ยวกับสาวน้อยล่ะครับมามื้อนี้จะทำการแสดงอยู่หม่องใดเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็อีหล่าก็สิได้ไปทำการแสดงอยู่ที่สุพรรณบุรีเนาะครับเนาะ นี่ก็สิเป็นครั้งแรกมั้งครับ ที่ได้มาในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเนาะ นี่ก็สิเป็นครั้งแรกคือกัน เดี๋ยวมื้อแลงก็รอลุ้นรอเบิ่งเนาะครับว่า คนสิหลายบ่ครับเนาะครั้งแรกที่มาของลูกสาวเฮาเนาะครับเนาะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ ว่ามาในเขตของภาคกลางเป็นจังใดเนาะครับเนาะว่าคนสุพรรณนี่เพิ่นสิเบิ่งหมอลำเป็นบ่ สิหลายบ่สิอาญะบ่ รอลุ้นรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงนี่ รอลุ้นรอเชียร์ด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคิดว่าจังไดคนสิหลายบ่มื้อแลง ผมว่าหลายอยู่ดอกครับ เพราะว่าหยังว่าติ ได้ยินข่าวมาเพิ่นขายบัตรแข็งไป 5,000 ใบแล้วครับ ขายบัตรแข็งไป 5,000 แล้ว บัตรราคา 200 ครับ 5,000 กับใบก็เป็นล้านแล้วเด้เนาะครับเนาะ เห็นทางผู้จัดเพิ่นก็ถามว่าสนามแค่นี้บรรจุคนได้ฮอด 5,000 บ่ ทางทีมงานเพิ่นก็ได้บอกว่าได้ครับ 5,000 ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าขยายสังกะสีได้ก็ขยายออกไปเลยเพิ่นว่า เพราะว่าจังใดก็ขายบัตรไป 5,000 ใบแล้วเนาะครับเนาะ โอ้ก็ดีใจนำผู้จัดเนาะครับ ดีใจนำสาวน้อยนำอีหล่าเนาะครับ มาครั้งแรกอะบัตรแข็งก็ได้ 5,000 ใบล้านแตกแล้วถ้า 5,000 ใบก็ได้ แม่นบ่พี่น้อง แล้วก็มาเมื่อแลงก็เป็นเขตสุพรรณเขตของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อครูยังไวยพจน์เพชรสุพรรณเนาะครับเนาะที่เป็นตำนานไปแล้วนะครับเนาะนี่แหละระหว่างหมอลำเข้ามาสิเป็นจังไดก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องไปรับไปชมกันเด้อครับเด้อไปให้กำลังใจลูกสาวเฮาแน่เด้อพี่น้องเด้อมันสิได้อาญะดอกมาเขตที่ได้บ่นาลาแต่ผมว่าบ่นาลาดอกครับแม่นว่าพี่น้อง ว่าแต่อีหลาไปเล่นอยู่ไสทำการแสดงที่ไสก็อาญะทุกสนามเนาะครับเนาะเพราะว่าขวัญใจมหาชนเนาะครับเนาะอย่างเช่นเมื่อวานนี่ช่องพยศเพิ่นก็ลงเนาะครับเนาะพอรถมาถึง คือจังคนเขตสุพรรณเพิ่นบ่เคยเห็นหมอลำเนาะครับเนาะพากันแตกออกมาเบิ่งนะครับเนาะเห็นรถหมอลำเหมือนกับตื่นเต้นนะครับเนาะเห็นหมอลำมาเพราะว่าตามที่เมืองแล้วเพิ่นมีหมอลำตั้งแต่นู้นตั้งแต่รุ่นผู้เฒ่าซุมื้ออาจสิ60 70แต่มีหมอลำตั้งแต่สมัยผู้เฒ่าเป็นวัยรุ่นนะครับ แล้วมื้อนี้ก็ นับว่ามันก็ โอ้โดนเติบเนาะครับเนาะ จังสิมีหมอลำนี่ก็เป็น ถ้าว่าง่ายๆถ้า เด็กน้อยเกิดมาก็สิเป็นเทื่อแรกนะครับเนาะครั้งแรกที่มีหมอลำมาลง นะครับเนาะ ก็ดีใจครับสาวน้อย ดีใจกับผู้จัดมื้อนี้ก็ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าก็มีผู้ เอามาลงคือว่าเพิ่นเฮ็ดทำบุญเข้าวัดเนาะครับเนาะ เป็นสปอนเซอร์จ้างสาวน้อยมาลงในมื้อนี้แล้วก็ขายบัตรแข็งไปแล้ว 5,000 ใบ บัตรราคา200 บาท อย่างไรมื้อแลงก็พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดเด้อครับเด้ออยู่ วัดดอนข่าบ่ครับตำบลดอนข่าอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะครับเนาะไปให้กำลังใจทีมงานไปให้กำลังใจลูกสาวเนาะครับเนาะ ครั้งแรกที่มาสุพรรณ พากันไปให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะหลายๆเด้อพี่น้องพากันไปหลายๆเด้อ ลูกสาวก็สิแนมทางหาพ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วล่ะ ว่ามาเกณฑ์นี่สิมี พ่อแม่ไปให้กำลังใจอีหลาบ่พุ่นล่ะ ลูกสาวก็สิแนะนำทางไม่ฉะนั้นนะ อย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้อง ไปให้กำลังใจลูกสาว ไปกันหลายๆครับมื้อแลง เนาะครับเนาะ เพิ่นก็ เขตนี้ก็เป็น เขตของ ลูกทุ่งเนาะครับเนาะถ้า มันบ่พี่น้อง ลูกทุ่งลิเกซะแล้วเนาะเขตภาคกลางส่วนมากสิเป็นจังซั่นเนาะครับเนาะ แล้วสุพรรณนี่แต่ก่อนกับ ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เนาะครับเนาะที่ดังคักดังแน่เลยล่ะ แล้วก็ บรมครูก็สิมี ไวยพจน์เพชรสุพรรณเนาะ แล้วก็ฝ่าย คุณแม่ก็สิ ขวัญจิตศรีประจันเนาะครับเนาะ ถ้าจำบ่ผิดเด้อพี่น้องเนาะในเขตสุพรรณเฮานี่ก็หลายคนนี่ครับเนาะ ที่ดังมา ที่ดังๆก็ได้ แต่มื้อนี้ เป็นหมอลำเป็นลูกสาวเฮาเขามาเยี่ยน ถิ่นภาคกลางนะครับเนาะ มาเบิ่งว่ามาแรงสาวสาวน้อยค่อยฮักเอิ้นฮักนางเอกน้อย สิตีภาคกลางแตกซ้ำใดเนาะครับเนาะคนสิอาญะบ่ ต้องรอติดตามรอชมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลง อย่างไรก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องไปให้กำลังใจหน้าเวทีเลยครับ แต่ถ้าไปบ่ได้ก็ คอยชมคอย เชียร์ให้กำลังใจในคลิปของ ลำเพลิน Official เพิ่นล่ะครับเนาะ อย่างไรก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกันแล้วกันครับมีเรื่องมาเล่ามาบอก นะครับเนาะ ว่าเมื่อแลงนี่ อีหลาก็มาทัวร์รอบนี้ก็ หลายมืออยู่ครับ อย่างเช่นมื้อแลงนี่ก็คือเป็นมื้อแรกของรอบนี้เนาะครับเนาะ อยู่ที่วัดดอนข่าตำบลดอนข่าอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะครับเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกเนาะครับเนาะของรอบนี้ ก็อย่าลืมอย่าพลาดก็แล้วกันพี่น้อง ว่านี่แหละครับมาครั้งแรกของเขตสุพรรณเป็นจังได แต่เบิ่งช่วงแล้วคนสิหลายอยู่ดอกครับเพราะว่าเบิ่งชาวบ้านเพิ่น คล้ายๆบ่เคยเห็นหมอลำเนาะครับตามที่เบิ่งในคลิปของพ่อยุทธคลิปของช่างศิษย์เนาะครับเนาะ เพิ่นบ่เคยเห็นหมอลำเพิ่นเลยบ่พากันแตกออกมา มาเบิ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็มาคุยกันว่าตอนนี้ขายบัตรแข็งไปแล้ว 5,000 ใบโอ้ดีใจครับดีใจ กับผู้จัดเพิ่น นะครับเนาะ เอาคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อพี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับในการทำงานนะครับนะ ขอให้ทำงานอย่างราบรื่นมีความสุขนะครับเนาะ ขอให้สุขภาพ พลานามัยของพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับเนาะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเนาะร่ำๆรวยๆเงินทอง ปราศจากโรคภัยก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อขอให้ โชคดีมีชัยทุกทุกท่านครับคลิปนี้ ขอไว้ส่ำนี้ก่อนครับไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม